ตอนนี้เราต้องเตรียมทำเต็มแล้ว ผมว่า
อ่ะ
คนเริ่มเต็มฮอลแล้วตอนนี้
อุ้ย การ landing ของเรามันลงช่างแรงกันเหลือเกินนะครับ
คือ landing มาที่นี่คือไม่ได้ landing เพื่อจะไปไหนนะ landing มารับทุกคนที่นี่นะฮะ
ก่อนอื่นก็ต้องทักทายกันหน่อยครับผม
ยังไงครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับผู้โดยสารทุกท่านเข้าสู่
สวัสดีครับ ต้าอู
ออฟโรดอ้าว คือขอโทษนะ คือช่วงนี้พอดีพี่
อ๋ออยากเป็นโอโรต้าอู
พี่ เฮ้ย ไม่เป็นไร
ไม่รู้เดี๋ยวพี่ออฟดูแลเอง
ไม่ใช่ เมื่อกี้ใจพี่มันคิดถึงแต่ออฟโรดออฟโรดมันก็เลยขึ้นมาในหัว อ่ะเอาใหม่สักรอบ
เอาไว้อะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
ต้าอูออฟโรด Love at First Sight Fan Concert
อูออฟโรด แฟนคอนเสิร์ต ต้องบอกเลยนะครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนเนี่ยขึ้นเครื่องบินอ่ะหายไปแล้ว ทำเมื่อกี้นะ
ไปแล้ว
เราอยู่ในเครื่องบินแล้ว ใช่เราขับแล้วก็ซ้อนทุกคนขึ้นมาเลย
สอนอะไรนะ
ซ้อน
ช้อน
ซ้อนทุกคนขึ้นมาเลย
โอ้ยตายแล้ว
จะพาทุกคนไปบินไปฟินกับอู่รถแอร์ไลน์เที่ยวบิน โอ อาร์ สองศูนย์หกห้า
สองศูนย์สองห้า เดี๋ยวนะ พวกเราไม่ต้องรีบแก่ขนาดนั้นก็ได้
พี่กะจะบินกับออฟโรดไปยันปีนั้นเลยไง
อ๋อ โอ้ย พี่ตอนนั้นเราก็แก่เลยไหมไม่ถามคนที่นั่งอยู่ข้างล่างเลย ก็ตามอยู่ไหนกันแล้ว
ตายแล้ว
โอ้ตายแล้ว
แม่นั่งอย่างนี้เลยเนี่ย
เอาว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราแบบว่าพูดถึงแบบการเข้าแบบเป็นธีมแล้วกันนะฮะแบบ แนะนำตัวนะครับ
สวัสดีครับผมกัปตันต้าอูครับ
และผมครับ กัปตันออฟโรดยินดีให้บริการทุกคนนะครับ
อยากโดนบริการจังเลย
ยินดีต้อนรับท่านผู้โดยสารทุกท่านนะฮะ
รู้สึกอยากไปนั่งเป็นแบบว่าเป็น cabin crew ตรงนี้เลย
เดี๋ยวผมบริการให้
ช่วยช่วยลองบริการให้หน่อยได้ไหมฮะ
เอ่อไม่ว่าไม่ทราบว่าท่านผู้โดยสาร ปวดเมื่อยตรงไหนไหมครับ
อ๋อพอดีปวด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 ตรงนี้ครับ
ปวดตรงนี้ครับ
ตรงนี้ครับ พอแล้วครับ
ผมว่าไปหาหมอเถอะ ปวดก็ไปหาหมอไง
ก็ถูก
เป็นห่วง
วันนี้เรามาเช็คจำนวนประชากรผู้โดยสารของเรากันหน่อยดีกว่า
ใช่เพราะว่าเราก่อน take off เรากลัวเขาตกเครื่อง
ใช่
อ่ะ
ไหนดูซิไหนขอเสียงไดโน่หน่อยได้ไหม
โอ้
อ่ะ
ไหนขอเสียงเดเว่หน่อยได้ไหมครับ อ่ะ
ไหนขอเสียง
นับดาวหน่อยได้ไหม
กระชื่นชุ่มชวยหัวใจมากนะฮะ
ไม่ต้องแวะเติมน้ำมันเลยฮะกำลังใจนี่คุณก็บินได้ไม่ต้องใช้น้ำมันเลย
ใช่ครับผมต่อให้มันหมดข้างบนก็เดี๋ยวผมจะเป็นเชื้อเพลิงบินเข้าไปให้เองนะฮะ
ใช่ คือเราไม่ต้องใช้น้ำน้ำมันตรงนี้แต่ว่าเราเวลาเราทำหลังคาแต่เราต้องใช้น้ำมัน
ใช่
น้ำมันพืช
น้ำมันพืชตากุ ถ้าเทเข้าไปก็เรียบร้อยเหมือนกันฮะเอาไว้ใช้ท็อปก่อน อ่ะครั้งนี้เป็นแฟนคอนเสิร์ตครั้งที่สองของพวกเราแล้วโรส
ใช่
ยังคิดถึงบรรยากาศ ครั้งที่แล้วยังจำไม่ลืม ที่ผมล้ม
เฮ้ยวันนี้อาจจะไม่ลงแล้วไง
ไม่มีไม่มี วันนี้ขาผมแข็งแรงกว่าเดิม
เดี๋ยวนะคุณเทว่าขาคุณแข็งแรงทำไมคุณต้องมีเอวด้วยอ่ะ อันนี้คืออะไรแปลก
มันเป็นที่รับน้ำหนักของช่วงข้างบนขึ้นมาฮะ
ๆเฮ้ย
แต่คุณแข็งแรงขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะ
จริงเหรอ
แบบกล้ามเนื้อทุกมัดของคุณอ่ะ มันแบบใหญ่ขึ้นหมดเลย
ก็เล่นมามีแต่พี่นะที่จับแล้วนั่นแหละ
มันก็ถูกต้องอยู่แล้ว
ไม่คือมัน
มันอยู่ที่ consent ของออฟโรด ออฟโรดไม่เคยห้ามพี่เลยแม้แต่ครั้งเดียว
เรามาพูดถึงแฟนคอนกันดีกว่าคือรอบแรกเนี่ยเราพาทุกคนไปท่องอวกาศ
ใช่
แต่รอบนี้เนี่ยเราพาทุกคนไปท่องที่ไหนก็ไม่รู้
เออคือต้องบอกว่าครั้งที่แล้วเป็น Love Ranger Fan Con ก็จะเล่าเรื่องราวตั้งแต่